ตรงนี้ อธิบายให้ฟังก่อน พี่หญิงขอตัดออกหมดเลยเพราะว่านี่เห็นไหม อันนี้มันเข้าไปได้ ข้างในมันเป็นโพรงแล้ว มันไม่ชิดเนื้อเหมือนพวกอย่างนี้ ขอโทษนะคะ เห็นไหมพี่หญิงสอดอันนี้เข้าไปได้ลึกเลย นี่สอดไปทางอันนี้ หายไปแล้ว อันนี้แนะนำตัดออก เพราะว่าหนึ่งตอนนี้มันมีกลิ่นนะ มันเป็นหนอง ตัดออกแล้วก็เดี๋ยว รักษาความสะอาด ใส่ยาก็จะหายครับ หายเป็นปกติเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้อาจจะตัดมาแล้วพี่เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าต้องใส่ยาใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มกันใหม่ ปิงตัดแล้วนะครับ ดูตรงนู้นให้พิงหน่อยครับ เรียนปีไหนครับ
ปีหนึ่งครับปวสปีหนึ่ง
นิดนึงนะครับ หนึ่งสองสาม โอเค เรียนช่างอะไรคะ
ช่างไฟครับ
ซ่อมไฟให้พี่หญิงได้ไหม
ได้
<laughs> ยังไม่ได้เรียนใช่ไหม พี่หญิงหยอกเล่นครับ เสร็จแล้ว หายใจหายคอโล่งแล้วใช่ไหม
ลองครับ
ดีใจที่น้องโล่งครับ เวลาน้องไปโรงเรียนน้องก็จะได้ เดินสบายๆ นี่ตรงนี้ไง ที่มันเป็น เศษน้องๆ ก่อนหน้านี้ เห็นไหม ถามว่าไม่ตัดได้ไหมได้ แต่ต้องดูแลแบบดีๆ ดีๆ มากๆเลย แต่ถ้ายังเรียนอยู่ตัดไปเถอะ เราจะได้เอาเวลาไปมุ่งกับการเรียนดีกว่า พี่หญิงบีบที่เดิม
ไม่เจ็บหรอก
ดีใจที่น้องไม่เจ็บครับ ตอนไปตัดที่อื่นเป็นยังไงบ้าง
อืม ไปที่อื่นได้ ตัดเหนียง
ได้อันใหญ่เท่านี้ไหมครับ
ไม่
ไม่เป็นไร พี่ๆเขาน่าจะกลัวน้องเจ็บ พี่ๆเขาก็เลยตัดออกให้แบบ สิวๆนิดนึง
อืม
ตัวนี้เป็น first aid นะครับ ยาแก้ปวดครับ ไม่มีแผลไม่มีเลือดพรุ่งนี้เปิดเทอมใช่ไหม
พรุ่งนี้แค่เปิดเรียน
อ๋อ ตอนไปโรงเรียนใส่รองเท้าระวังน้ำเข้าให้พี่หญิงนิดนึงนะครับ แน่นไปไหมครับ
ไม่ครับพอดี
โอเค แน่นไปสามารถคลายได้นะครับ บีบรอบสุดท้ายพี่หญิงบีบแรงเลย
ไม่รู้สึกเลย
ดีใจด้วยครับ หายแล้วป้ากลับบ้านได้
ผมครับ